พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน
ได้อ่านได้เขียนได้มีวิชาติดตัวต่อไป
ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่
ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องกา
อืมเพลงไปรอจ้ะนะ
แม่เพลงนี้เพราะเหลือเกินเพลงของอาจารย์จุมพลทองตันหรือว่าโกไข่
ค่ะ
เจ้าของผลงานเพลงภูเก็ตนะครับน้องชายหัวแก้วหัวแว่นของฐานอัยการบรรทูลทองตันนะสัญญานาอาม
ร้องไห้น้ำอะไรก็อะไรน้ำก็ อ๋อร้องไห้น้ำ <laughs> เปลี่ยนชื่อเพลงไอ
เห็นเสาโกเตงปากอยู่หน้าอาม หวนให้คิดถึง คนงามที่สัญญากัน
โอ
พบเธอที่อามจุยตุยเคยได้พูดคุยผูกพันสัญญารักมันที่อามซ้ำกอง
้ อ่ะ ไปไหลอามนู่นนะตกลง
โอ้
กลบเลย
ไปตกอามลงตกอาม <laughs> นี่คือเพลงของใครเอ๊ะแต่รองเพลงนี้เดี๋ยวมี
ค่ะ
intro เพลงนี้ดังขึ้นมาก่อนช่วงแรงตายบ่ายใจก็คือ
ค่ะ
โกไข่นะครับอาจารย์จุมพลทองตันเตรียมระดมศิลปินจัดคอนเสิร์ตผีรองให้น้องได้เรียนช่วยการศึกษาภูเก็ต
ค่ะ
วันที่15กันยายนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ คอนเสิร์ตนี้ก็จะจัดที่อาโฟรไดตรงข้ามโลตัสสามกองพี่น้อย
ครับ
ค่ะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
บ่ายโมงถึง4 โมงเย็น
ค่ะคอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นมาเพื่อระดมทุนก่อตั้งมูลนิธิสภาการศึกษาภูเก็ตต่อเนื่องจากโครงการครูสอนดีจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับฉะนั้นท่านที่ต้องการจะ
บัตรมีเท่าไรบ้างนะ500 1,000 1,500ใช่ไหม
500 1,000 1,500นะครับ ท่านที่สนใจจะสอบถามผ่านทางนี้มันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็บัตรมาวางจำหน่ายแก่นี้แก่ท่านนี้ด้วยก็ได้ถือเป็นการช่วยเหลือบุญกุศลนะครับและพวกผมก็ต้องซื้อบัตรทุกคนนะครับหัวหน้าออฟนี่
อ่า นั่นแหละ
ซื้อบัตรด้วย
บอกปีมินเลยเมาเมา
แล้วก็ หักเงินเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปเดือนละ200 200 200ให้ค่าบัตรนะครับ
โอ้โห
แล้วถึงผมกับน้องยุ้ยนี่เราจะไปแคปบัตรหน้าประตูกันสองคนทำหน้าที่ช่วยเหลือครับถือเป็นบุญกุศล
ค่ะ ค่ะ
อ้าวแรงตายบ่ายใจวันนี้ครับ
ตรงกาด
ภาษาตรงกาด
ตรงกาด
ตรงกาดนี่เป็นภาษา น่าจะเป็นภาษา
โอเคเหรอ
จีนออกเกี้ยนไม้ก็ไม่ทราบแต่ภาษานี้มาเลเขาก็พูด
ตรงกาด ค่ะ
ตรงกาดแปลว่าไม้เท้า
ตรงกาด
ตรงกาดหรือว่าก็เรียกตรงกัด อินี่ตรงกัดอินี่ตรงกัดมาริมาโนมาริมาโน
อีนี่มันอินเดียไหมอ่ะ
ไม่อินี่มาถึงอันนี้ภาษามาเล
อีนี่ อ๋อ
อินี่ตรงกัดมาริมาโนอินี่ อากูปี tengok tongkat หมายถึงว่าชาติเนี้ยไปห้าไปแล่ตรงกัดไปแล่หมายเท้า มาเนาะตรงกัดอากูมาเนาะ
โอ้พี่หน่วยได้ไล่ป่ะท่านี่นะ
<laughs> Tongkat นะครับ ก็คือไม้เท้าทีนี้มันจะมี เขาเรียกว่าสมุนไพรอยู่อย่างหนึ่ง
อ่ะ
ที่มาเลนี่มีอันนี้เป็นที่ชื่นชอบมาก
ค่ะ อ่ะ
ก็เรียก tongkat ali tongkat ali นี่คือเขาเรียกไม้เท้าฤาษี
อ๋อ
ไม้เท้าฤาษี
ตอนไม้เท้าฤาษี
tongkat ali ไม้เท้าฤาษีหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกตอนไม้เหรอ
สมุนไพรปลาไหลเผือก
ไม้เท้าฤาษีเคยได้ยินเหรอ
อันนี้เป็นยาที่ไปเป็นยาโดบให้กับสุภาพบุรุษท่านชายทั้งหลาย
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอ
คนที่มีปัญหาเหมือนปีปะเนี่ย
อ่า
ผมบางวันเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาบอกจะกินหมากๆเอา tongkat ali ต้มกินเนี่ยผมจะออก
อ่า
เคยมีการวิจัยในประเทศมาเลเซียเนี่ย เขาวิจัยก็เอา tongkat ali นี่มารักษาคนเป็นโรคเอดส์เนี่ยปรากฏว่าขาของโรคเอดส์นี่ลดลงมานะ
อ๋อ
ทำให้ภูมิดีขึ้น
นั่นจริงแล้วเขาบอกสมุนไพรอันพี่หน่วยช่วยได้หลายโรคแต่ว่า
ครับ ครับ
ไม่รู้ใจก็ไม่มีการคิดค้นมาแต่ว่าถ้าไปเรียนสถาบันเพชรแผนไทยอัน
เราคิดค้นไม่ได้และคิดค้นที่อเมริกาไม่ยอมแล้วพอเราคิดค้นยาเราเมืองไทยดีๆก็ลุยหมดแต่พอคิดขึ้นมาได้ปั๊บอเมริกาแคบ
นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย มันของ ใน
ลิขสิทธิ์ทันที
นั่นเนี่ย ของไทยนี่ที่ว่าเพจแผนไทยอะไรอันมีตั้งหลายอย่างถึงหมอยาสมัยโบราณนะเห็นไหมนะก็มีสูตรยาโน่นนี่นั่นตั้งรูดจุดหมด
ครับเอา วันนี้ก็ ลาโดยคำว่า tongkat แปลว่าไม้เท้านะครับ
ค่ะ ไม้เท้าฤาษี
แต่ว่าน้องยุ้ยเสียดายตันผู้นำแต่จะไม่พูดแต่ไอ้แกถ่ายรูปสักคิดนะ
อ่ะ ค่ะค่ะ
ก่อนเขาก่อนน้องยุ้ยไปพอน้องยุ้ยนี่เขาโทรมาตามเนี่ยไปแถลงข่าวเขาฆ่ากันแก่เหล่าไว้ในตอนเช้าตอนวันศุกร์ก็คงมีข่าวมารายงานนะครับอ่ะก่อนจะจากกันคำคมมีอะไรบางวันนี้ผีไม่ได้เตรียมไว้ให้อ้ากันเอาเองกันแล้วกัน
ก็ อ๋อ
เอา
คำ
คำคมเดี๋ยวห้ากินนะ
<laughs> คำคมเนี้ยกินแล้ว
เออคำคมมากิน
ค่ะ อะไรดีอ่ะ เขาบอกว่าอะไรดีอ่ะพี่หน่วย
อะไรทำตัวอะไรเพื่อนๆทำตัวดีอะไร
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวอันนี้ดีว่าอันนี้ดีว่าตาซ้อนมาตาซ้อนมาเขาบอกว่า
เออเออ เออ
จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครอยากให้ใครได้เด่นเกินค่ะ
อ่า อืม